สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดย อาจารย์แก้วสรรอติโพธิมานำเสนอครับ แก้วสรรออกบทความสุดกินใจ คุณค่าในชีวิตของคนชื่อภูมิพล สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชีวิตในหลวงของเรา ได้จากโลกนี้ไปแล้ว พวกเราคนไทยโศกเศร้ายิ่งและแสดงความรักอาลัยออกมามากมายหลายลักษณะการ จนมีคนเป็นอันมากแปลกใจและไต่ถามขอคำตอบจากพวกเราอย่างจริงจังว่า คุณค่าในชีวิตของพระองค์ท่านอยู่ที่ตรงไหนต่างจากชีวิตอื่นๆที่จากไปในทุกๆวันอย่างไร ผมเป็นชีวิตหนึ่งที่เกิดใต้ร่มพระบารมีมากว่า หกสิบห้า ปี ใช้ชีวิตผ่านโลกความคิดพอสมควร ก็เห็นว่าน่าจะมีคำตอบให้เขาได้บ้างดังนี้ หนึ่ง ผมจะตอบเขาว่า เราไม่ได้รักนับถือพระองค์ท่านเพราะฐานันดร มันช่วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงเกิดมาเป็นกษัตริย์ แต่เมื่อคนคนนี้เกิดเป็นกษัตริย์แล้วเขาเป็นกษัตริย์ที่น่านับถือหรือไม่ ถ้าท่านผู้ตั้งคำถามได้เกิดเป็นกษัตริย์บ้าง ท่านจะเป็นได้ดีเหมือนพ่อหลวงของเราหรือเปล่า หัวใจของคำตอบคำถามมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าคนคนนี้ได้ให้อะไรสร้างอะไรไว้แก่โลกบ้าง ไม่ใช่มีฐานะมีตำแหน่งอะไรคำตอบเช่นนี้คุณว่าถูกต้องไหม สอง ท่านผู้สงสัยหลายคนสรุปว่า เรานับถือในหลวงเพราะท่านเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งศิลปะเรือใบวิศวะชลประทานการเกษตรการปกครอง ผมขอตอบว่าไม่จริง โลกนี้มีคนเก่งกว่าพระองค์อีกมากมายหลายด้านนัก แต่จะมีใครกี่คนที่มี character เป็นบารมีให้เคารพรักกันโดยทั่วไปโดยสนิทใจนั้นยากยิ่งจริงหรือไม่ สาม บารมีคืออะไร หลายคนถามผมว่า ในหลวงเรียนจบสูงนักหรือผมว่าคนไทยตอบได้ง่ายมากว่าคุณค่าของชีวิตนั้นไม่น่าจะวัดจากเขารู้อะไรมีจำนวนความรู้ในสมองมากหรือไม่ แต่ต้องอยู่ที่ว่าคนผู้นั้นเขาได้สอนอะไรออกจากตัวตน จากความคิดความอ่านและการปฏิบัติจริงของตนเองบ้าง เขาได้สอนให้คนรู้จักคิดอ่านใฝ่รู้ รู้มานะอดทน รู้จักเมตตากรุณา รู้จักเสียสละ เพื่อโลกที่ดีกว่าหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากคือคุณค่าของชีวิตมนุษย์ ที่ในหลวงของเราท่านทรงบำเพ็ญเพียรสั่งสมไว้ สอนไว้กว่า เจ็ดสิบ ปี จนจากและจบการสอนไปตามวาระแห่งสังขาร ท่านผู้ถามเห็นต่างจากผมไหม สี่ เพื่อนต่างชาติบางคนอาจจะชี้บ่งว่า คุณค่าในชีวิตนั้นน่าจะอยู่ตรงที่มีคนรู้จักมาร่วมงานศพครบถ้วนพร้อมหน้าเพียงใด แล้วเลยถามว่าในงานพระบรมศพมีใครมาร่วมบ้าง ผมก็ขอตอบว่าคุณคิดผิดโดยสิ้นเชิง ความยิ่งใหญ่ในคุณค่าของชีวิตที่จากไปนั้น ไม่ได้อยู่ที่มีคนรู้จักมาร่วมอาลัยกันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือไม่ แต่อยู่ตรงที่มีคนที่ไม่รู้จักมาร่วมอาลัย เพราะคุณงามความดีของท่านผู้จากไปหรือเปล่า หนึ่งเดือนมานี้ คุณเห็นอะไรบ้างที่พระบรมมหาราชวังและทุ่งพระเมรุ บ้านเมืองคุณมีให้เห็นอย่างนี้บ้างไหม ห้า ท้ายที่สุดยังคงมีหลายท่านสรุปว่า ทางเดินในชีวิตที่มีค่าที่ว่ากันมานี้ น่าจะเป็นเรื่องพรหมลิขิตหรือเรื่องบังเอิญก็ได้ คำตอบก็คือไม่ใช่เลย ตลอดทางเดินในชีวิตของพระองค์ท่านคือการเลือก เลือกทั้งทิศและทาง เลือกด้วยสติปัญญา ด้วยคุณธรรมความอดทน เช่นพระมหาชนก พระองค์ทรงเป็นเช่นนักแล่นเรือใบ รู้จักทั้งเป้าหมายที่มุ่งมั่น และทิศทางลมที่ผันผวน รู้จักทั้งกิเลสตัณหาที่รบกวน แล้วเลือกปรับไป พาชีวิตเดินทางไปยังเป้าหมายที่ต้องการ เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองให้จงได้ ทั้งหมดนี้คือคุณธรรมชัดๆ ใจคอท่านผู้ไต่ถามจะไม่ยอมให้ใครผู้ใดมีคุณค่าด้วยตนเองบ้างเลยเชียวหรือ จะให้ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าเป็นดาวพระเคราะห์ไปหมด ไม่มีดวงใดมีแสงในตนเองบ้างเลยหรืออย่างไร พวกเราคนเคารพรักในหลวง ไม่ขอกะเกณฑ์บังคับให้ท่านต้องเคารพเหมือนเรา พวกเราเพียงแต่ขอร้อง ไม่อยากให้ท่านเห็นการกราบไหว้หรือน้ำตาแห่งความรักอาลัยของพวกเรานั้น ไร้สาระน่าดูถูก พวกเราขอความเป็นธรรมให้กับพระองค์ท่าน การที่ใครได้เป็นกษัตริย์ก็มิได้หมายความว่าต้องเป็นคนไม่มีอะไรดี เพราะได้ดีตามชะตาฟ้าลิขิตเท่านั้นเอง พวกเราขอความคุ้มครองให้กับพระองค์ท่าน ไม่ใช่ถือว่าทรงเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว จะคิดจะวิจารณ์ใส่ร้ายอะไรไปตามความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ก็ทำได้ฟรีๆตามชอบ โดยอ้างด้านๆด้วยสีหน้าก้าวหน้าว่าเป็นเสรีภาพทางการเมือง เราท่านทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้ถามในไม่ช้าก็ต้องจากโลกนี้ไป และจะต้องถูกถามเหมือนกันว่า ชีวิตของเราได้ทิ้งคุณค่าอะไรไว้บ้าง ผมคิดว่าคุณค่าในชีวิตที่เกิดมาเป็นคนตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงบำเพ็ญให้เห็นเป็นที่ประจักษ์นั้น คือตัวอย่างอันมีค่าที่ชัดเจนที่สุดแล้วใช่หรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ